สวัสดีครับ มาแล้วเหรอลูก หารักจัง มาแล้วก็ต้องได้กินนะครับนี่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูก รอแป๊บหนึ่ง นะ รอแป๊บหนึ่งลูก เอาลงมา นี่ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง น้องรักจังนะครับ น้องจะมาเช้าเที่ยงเย็นนะครับผม แต่ จะมาทุกวัน มาทุกวันก็ให้ทุกวันนะครับ น้องเป็น แมวจรนะครับ ถูกทิ้ง กินเยอะๆลูก รีบกินเร็ว มาทุกวันนะครับนี่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คนที่รักน้องแล้วก็เป็นห่วงน้องนะครับผม น้องอยู่ที่ปลอดภัยนะครับ น้องจะมาทุกเช้าเที่ยงเย็นนะครับผม แล้วก็มีอาหารของ ฟูฟู่แบ่งไว้ให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด อาหารเปียกนะครับผม แล้วก็มีน้ำตามจุดต่างๆที่น้องเดินผ่านนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คนที่เป็นห่วงแล้วก็รักน้องนะครับ น้องรักจังนะครับ นี่ เรามีอาหารให้น้องทุกวันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอ้กินเก่งมากนะเนี่ย กินเก่งมากเลยคนนี้เนี่ย เรื่องน้ำนะครับ เรามีตามจุดต่างๆไว้ให้น้องนะครับผม เพราะว่าน้องก็มาหา พ่อกับแม่ ทุกวันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ น้องมาก็ได้กินทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเปียกแล้วก็อาหารเม็ดนะครับ ขอบคุณคนที่ เอ็นดูน้องด้วยนะครับ นี่ฮะ น้องจะเดินมาตามซอยนะฮะ แล้วก็มาก็จะยืนอยู่ หลังบ้าน รอทุกวันนะครับ กินเก่งมากนะในคนนี้เนี่ยฮะ อ่ะ